มาเปิดหอยจ้ะ สวัสดีค่ะ เปิดหอยค่ะมานี่ เมื่อสามีไม่อยู่ก็เปิดเอง อืมอืม มันไม่ง่ายๆได้จ้ะ อืม นี่นะ เบิ่งร่องกัน ใส่กำลังเลยเดี๋ยวจ้ะนี่กำลังมากเลยนะ อืม หอยนางรมค่ะ นี่ เปิดเองเลยจ้ะมือนี้ ร่อง จุดนี้แล้วก็เสียบมาสั่นเพิ่นว่า อ๋อ ได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ว่าจะได้กินบ่นี่เบิ่งค่ะเสียบบ่ได้เสียบบ่ลงเลยค่ะ อันนี้ต้องระวังเลยจ้ะนี่ ผู้ใดเปิดหัดเอ้ย แข็งเอาคือแข็งอย่างสั่นได้บ่ ทำไม เพิ่นว่า จุดนี้ว่าซั่น เอาบ่ลง โอ้ยบ่ได้เลยหอยนี่เอาไปก่อนเปลี่ยนอันใหม่ เปลี่ยนใหม่ก่อนค่ะอ๋อเบิ่ง โอ้ยข้อยจะเสียวให้ เอาหอยนี่คือเปิดยาก หอยนั่นอ่ะเออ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 ได้แล้ว ตัวเออนะ อืม มีคนปอกให้ดีกว่าเนาะ อืมมา แข็งอย่างคักเลยล่ะจ้ะ ฟังเสียง เอออ่ะถูกจุดมันก็คือง่ายอยู่ตัวนี้ อืม บัดนี้เราก็จะเอาไปอบเลยจ้ะบัดทีนี้ เปิดแล้วก็เอาไปอบ แตะกี้บ่เคยเฮ็ดได้เลยเนาะ ปึ๊บออกมาจุดจุดอืม ปึ๊บ มาแล้วจ้ะ โอ้ย โอ้ยแข็งโอ้ยปวดแขนเลยบัดทีนี้ แข็งคักเอา ในที่สุดก็ เปิดได้
Ça marche, bisous, ciao, bye.
จ้ะเบิ่งถุงมือก็ขาด เป็นแต่เสียบข้อมือเนาะ
Euh.
หอยงามบ่จ้ะงามๆเลย เป็นแม่บ้านนี่ต้องเฮ็ดทุกอย่างเลยเด้อจ้ะ
Qu'est-ce que vous mettez les trucs?
ที่รักมัน not easy อันนี้ส่วน
Give me, I do.
สองเอาอันสองอันสุดท้ายให้
How many?
คุณ สองเออ
Just that? Just two? Some. Why?
อันนี้เฮ็ดเองแล้วเหลืออันสองอันสุดท้ายให้สามีมาพอดี ได้ไหม สูงใช่
T'en as pris, eh, t'en as acheté combien?
เอ่อแก๊ง
Non, toilette. Combien?
บาเอิงเดอทัวกัดแสงซิซิ
Non, mais combien t'as acheté? Combien c'était?
ฮะ
The price?
เอิงเอิงกิโลอ่ะเนิบกิโลเซเช
Je sais pas c'est combien un kilo de- d'huîtres. T'en as eu pour combien là?
บาแก๊งส์ fifteen ยากคักเห็นบอกอันสุดท้าย <laughs> โอ้สุดท้ายแล้วจ้ะ ไปอบได้บัดทีนี้ อบเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าแซ่บมากเลยนะคะ เป็นอย่างนี้ ของคุณสากินสด อันนี้คือเนื้อบดนะคะ ใส่เกลือ จะทำอะไรนะครับ
Steak haché.
สเต็กอาเช่ทำเบอร์เกอร์ ทำ burger maison
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
วันนี้วันเกิดโจนะครับ วันเกิดโจจะทำเอง <laughs> ทำให้ป๊าป๊าทานด้วย อู้ใส่เยอะเลย อันนี้เขาใส่อธิบายให้แม่ด้วยครับ ว่าใส่อะไรบ้างเนี่ย
Euh, piment d'Espelette.
พี่มอง อือฮึใส่พริกอันนี้แบบไม่เผ็ด
Je te vois pas, hein.
Mmh, les frites elles sont bonnes. Mmh.
ก็ล้างมือแล้วนะครับ
Mmh.
โจล้างมือสะอาดแล้วเหรอครับ
ใช่
D'habitude, je mange pas de frites, mais là, elles sont trop bonnes.
อันนี้ก็จะ ผสมกันนะคะ คือ เป็น
Elle a fait quoi avec mon...
เบอร์เกอร์ทำเองที่บ้านนะคะ burger maison มือมือบังนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ โอ้ เอากำปั้นเลยนะ <laughs> เสร็จแล้วโจก็จะปั้นเหรอ
Où mon verre?
ใช่
Où mon verre?
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ก็คือเบอร์เกอร์ที่โจทำไว้แล้วลูกโอ้ย เนื้อเหรอยึบโอ้ย ทำไม burn อย่างนี้ลูก มันไหม้
ไม่รู้
เอาไฟลงอีก โอ้ย ไหม้เลยลูก
เนี่ย
มันจะไหม้คักแล้วเร็วๆอยู่เนี่ย โอ้ เอาทำไป
Euh, attends.
ซอสมะเขือเทศ
La salade.
สลัดนะ ไป เบิร์นมากเลย ไหม้แล้ว
Hop. Le steak.
ใส่เบคอน อืม โอ้ มือเต็มเลย มือเต็มจอ ใส่อะไร
Oignon.
อืม หอมหัวใหญ่ทอด อ่าพอ พอแล้วพอแล้ว อ่า เตรียมมือค่ะ เชฟ อืมอู้พอแล้ว แล้วใส่กว่าซอสเบอร์เกอร์
Sauce burger.
อ่าเออ ปิด แซ่บไหมทีนี้ อืมก็ ดูเหมือนที่ร้านอยู่นะ อ่า โอเค กับเฟรนช์ฟราย นี่เขาก็ทอด เฟรนช์ฟรายทำเองนะคะ จะทำเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย กับเฟรนช์ฟรายนะ ทอดเองเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะพี่โจ ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ทีนี้ก็ ทำเบอร์เกอร์แบบว่าทำเองเลยนะคะ Bravo โจนาตอง โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ